สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอในตอนนี้นะครับ เราก็จะมา ดูวิธีการ แปลงนะครับ postfix ให้เป็น infix นะครับจากวิดีโอตอนที่แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ เป็นวิธีการแปลง infix ให้เป็น postfix นะครับสำหรับวิดีโอนี้เราก็จะมา ทำย้อนกลับนะครับทำย้อนกลับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยนะครับ วิธีการแปลงนิพจน์นะครับ นิพจน์ตัว postfix นะครับให้เป็น infix อันนี้คือนิพจน์ postfix นะครับ อันนี้เป็น โจทย์นะครับ เป็นโจทย์ที่เราทำในวิดีโอตอนที่แล้วนั่นเองนะครับ อันนี้คือโจทย์ใหม่นะครับ เราจะทำการแปลงตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น postfix ให้กลับไปเป็น infix เหมือนเดิมในลักษณะแบบนี้นะครับ มีวิธีการง่าย ๆนะครับ วิธีการก็คือให้เราทำจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะครับ โดยการเก็บลงไปใน stack นั่นเองนะครับ ถ้าเป็น operand ให้เรานะครับ เก็บไว้ใน stack ไปเรื่อยๆนะครับ ซ้อนกันเป็นชั้นๆไป คราวนี้ถ้าเรานะครับเจอ operator นะครับ เจอ operator ให้เราดำเนินการกับตัว top นะครับ กับตัวรอง top หมายความว่าเราก็ทำการแปลงนะครับให้เป็น infix ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยนะครับ เพื่อให้เห็นภาพ ผมก็จะทำเป็น infix นะครับอันนี้คือช่อง infix นะครับ โจทย์นี้นะครับ เริ่มต้นเราก็นำนะครับ A เข้ามาถูกไหมครับ ต่อไปก็เป็น B ถูกไหมครับทำจากซ้ายไปขวานะครับ ต่อมาเป็น C คราวนี้ครับลำดับถัดมาเป็นเครื่องหมาย หารถูกไหมครับ เป็นเครื่องหมายหาร เป็น operator เขาบอกว่า ถ้าเป็น operator นะครับ ให้ดำเนินการกับ 2 ตัวนี้ครับ นี่นะครับ 2 ตัวที่อยู่ top ก็คือ C แล้วก็ตัวรอง top ก็คือ B นะครับ เราก็นำเครื่องหมายนะครับนำเครื่องหมายมาใส่ได้เลยในลักษณะแบบนี้นะครับ เจ้า ตัว B หาร C นะครับ ก็จะกลายเป็น top นะครับ ก็จะกลายเป็น top คราวนี้เราก็ถัดมาเรื่อยๆครับ เป็นเครื่องหมายบวก นะครับ เมื่อมีโอเปอเรเตอร์เข้ามาแบบนี้นะครับ เราก็ดำเนินการกับอะไรครับ กับตัว top แล้วก็รอง top top ของเราก็คือ B หาร C ถูกไหมครับ เราก็จัดการเลยครับปึ๊บนะเราก็เอามาบวกกันแบบนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นอะไรครับ ก็จะเป็นตัว d dog นะครับ d dog อันนี้เป็น stack นะครับ ต่อมาก็เป็น d dog นะครับ d dog ก็เป็น top นะ เป็น top ต่อมาก็เป็นเครื่องหมายบวกครับ เครื่องหมายบวก บวกเป็น operator นะครับ เมื่อมี operator เข้ามาก็ทำการจัดการกับ top นะ ก็คือ d dog รอง top ก็คือตัวนี้ถูกไหมครับ ตัวนี้เราก็จัดการเลยนะครับ ใส่เครื่องหมายบวกนะครับ ลงไป ต่อมาครับเป็น f นะครับ f เข้ามานะครับ f เข้ามา ถัดจาก f ก็เป็น g นะครับ g นะ top ก็คือ g นะครับ ต่อมาก็เป็น f นะ ต่อมาเป็นยกกำลังนะครับ ยกกำลัง ยกกำลังเป็นอะไรครับ เป็น operator นะครับ เมื่อมี operator เข้ามานะครับ ก็ดำเนินการกับ top นะครับ กับตัวรอง top นั่นเอง เราก็จัดการแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ปึ๊บหายไป คราวนี้ต่อมาก็เป็นอะไรครับ เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ เป็นเครื่องหมายบวก เครื่องหมายบวกเป็น operator นะครับ operator ก็ต้องดำเนินการกับตัว top นะครับ ก็คือตัวนี้นะ แล้วก็เหล่านี้นะครับ เหล่านี้เราก็เป็นบวกนะครับ เป็นบวก ตัวนี้ก็จะหายไปนะครับ ต่อมาเป็นอะไรครับ เป็น d dog นะครับ d dog เข้ามา d dog เข้ามา แล้วก็เป็นเครื่องหมายลบนะครับ เดี๋ยวผมลดขนาดลงนิดนึงนะครับ d dog เป็น top นะครับ สุดท้ายก็เป็นเครื่องหมายลบถูกไหมครับ เป็นเครื่องหมายลบ เมื่อมี operator เข้ามา operator ก็จะดำเนินการกับ top แล้วก็รอง top เหล่านี้ถูกไหมครับ เราก็จัดการเลยลบนี่นะครับ เรียบร้อย เห็นไหมครับ เรียบร้อยเลยนะครับ ถูกต้องนะครับ ถูกต้องเหมือนเดิม คราวนี้เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็เริ่มต้นโดยการ 10 นะครับ จากนั้นก็เป็นอะไรครับ ก็เป็น 3 ต่อมาก็เป็น 5 นะครับ ถัดมาก็เป็นเครื่องหมายคูณ ถูกไหมครับ เมื่อมีโอเปอเรเตอร์เข้ามานะครับ ตัวโอเปอเรเตอร์ก็จะดำเนินการกับตัว top กับรอง top ถูกไหมครับ เราก็ปึ๊บเข้าไปเลยในลักษณะแบบนี้ถูกไหมครับ ถัดมาเป็น 16 นะครับ 16 อันนี้ก็จะกลายเป็น top ถูกไหมครับ เป็น top ถัดมาก็เป็น 16 ถูกไหมครับ แล้วก็ 4 นะครับ 4 ถัดมาเป็นอะไรครับ เป็นเครื่องหมายลบถูกไหมครับ เมื่อมีโอเปอเรเตอร์เข้ามาโอเปอเรเตอร์ก็จะดำเนินการกับ top กับตัวรอง top นะครับ ก็คือ 4 กับ 16 นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถัดมาก็เป็น เครื่องหมายหารถูกไหมครับ เครื่องหมายหาร เครื่องหมายหารเป็นโอเปอเรเตอร์ก็จะดำเนินการกับตัว top นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นั่นเองนะครับ มองภาพออกเนาะนะครับ ก็จะเป็นเครื่องหมายหารนะครับ เครื่องหมายหาร ตัวนี้ก็จะหายไปนะครับ สุดท้ายก็เป็นอะไรครับ ก็เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ เครื่องหมายบวกก็จะดำเนินการกับตัว top ก็คือตัวนี้นะครับ กับตัวรอง top ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นบวกแบบนี้แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการแปลงนะครับ ตัว postfix กลับไปเป็น infix นะครับ ยังไงก็ลองไปทบทวนนะครับ ลองไปทบทวนแล้วก็ลองฝึกนะครับ ลองฝึกแปลงกันดูนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ กับนักเรียนก็ดี กับนักศึกษาก็ดีนะครับ ที่กำลังเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับรายวิชาโครงสร้างข้อมูลอยู่นะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับ ไว้เจอกันวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ